ต้องเอาควันให้ถือทุกฟัง พี่น้องครับ มึงก่อนหัวน้ำ ใหญ่สุดๆครับผม โอ้โหแบบนี้กะ กิโลอย่างแน่นอนครับกิโลกว่า ใหญ่แบบนี้ ไม่ต้องห่วงเลย ปีนี้ไหมสุดยอดที่ลีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีอยู่กลางป่าอยู่ค้าครับผม เจอกันอีกแล้วคลิปหามิมครับ ช่วงนี้ใส่เบ็ดประมาณ หามิมเป็นรายได้เสริมครับ สวัสดีครับผม นี่ครับหลังเรียกเขา หูเหลียวไปก่อนหัวน้ำปิดบ่อมิดเลยครับ เดี๋ยวผมหาทูบ เตรียมของก่อน เดี๋ยวไทยเมืองครับเอาควันใส่ก่อน มันเป็นยันยัน คือยังสีแตกมาใส่เนี่ย เดี๋ยวเมืองกันครับ ตำๆเลย ช่วงนี้มิมหัวน้ำดีครับต้องเฝ้าหาพี่น้อง เซียนก็หาหลายเฮือน โอ้หัวน้ำดีครับ ลังอ่อนๆอีกแล้ว ตำๆง่ายๆแบบนี้ ของชอบ อุ๊ย น้ำเล็บแมวนี่เป็นตาสั่งแท้เด้ พี่น้อง อึ เก็บไปยังไงก็ถือตะหนาม โอ้โห เบิ่งเอาโลดครับผม เบิ่งก่อนหัวน้ำ หลังแรกครับผมแหกหมาน สวยๆ สวยๆครับ ต้องเอาควันให้ถือทุกฟัง โอ้ขาวจั่ว สุดยอด หัวน้ำใหญ่ครับพี่น้องครับ มือบาด เดี๋ยวขอตัดก่อนครับผม แตกแล้ว สวยๆกำลังเต็มเลยครับโอ้ถือกันไกลนิดนึง มึงครับขอได้ครับผม เกสรบ่หลายเลยครับ นี่เกสรไม่อยู่นี่ถึงเทิงมีแต่น้ำเลยครับนี่ โอ้โห แจ๋วครับรังแรกเขา สวยมาก อ่อนๆ ขนหัวน้ำใหญ่ๆเบิ่มๆครับ สุดยอดดีเลยสวยเก็บก่อน ไปย่างหาต่อครับ ตามปลาอยู่ค่ะ เจอของใหญ่แล้วครับผมพี่น้อง บักใหญ่เลยครับ ไม่อยู่กลางดงน้ำ นี่ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอทางเข้าไปก่อน เดี๋ยวถ่ายเมืองชัดๆครับคุณนะแม่อันบินเขาบินออกอยู่ เห็นแม่อันบินนะครับตอนแรกไม่เห็นห้างเลย แม่อันบินเขาบินออกเนี่ย สังเกตมึงได้ครับจะมีตัวบินเขาบินออกอยู่ ผมไม่เห็นห้างเลยตอนแรก ผมยืนมึงอยู่ เห็นแม่อันบินเขาบินออกกันเลย ย่างเขามาซองมึงบักใหญ่เลยครับ โอ้โหหัวหน้าเป็นกิโลอ่ะ เดี๋ยวมึงครับผม พี่น้องครับ มึงก่อนหัวน้ำ ใหญ่สุดๆครับผม โอ้โหแบบนี้กะ กิโลอย่างแน่นอนครับกิโลกว่า ใหญ่แบบนี้ ไม่ต้องห่วงเลย ปีนี้ไหมสุดยอดที่หลีครับ มึงครับผม หัวหน้ามาท่านปิดตา แต่ว่าสวยสุดๆครับ ขอด้วยครับ สวย สวยมาก ใหญ่อลังการ เดี๋ยวขอเก็บก่อนขอตัดก่อนครับ โอ้โห โอ้โหก้อนหัวน้ำ ใหญ่อลังการสุดๆครับเกสรบ่หลาย พี่น้องครับ เมืองในแหวง โอ้โห สุดยอดครับฮังนี่ บอกได้ว่าสุดยอดอีหลีครับ ตรงนี้แหละครับ เกือบกลม โลโลได้ครับ เกสรบ่หลายได้พี่น้องครับ หัวน้ำใหญ่กดโคตรนะครับ สุดยอดอีหลี ปื๊ด โอ้โห คักกูเดือนหาครับ เมื่อกระโดด พี่น้อง แต่ละลังมือนี้ ลังแรกเอาเทียบบ่ติดเลย ไปไป ต้องแยกออกครับน้ำหวานกับ ลังนี่เพราะว่า ขาดแท้จังได๋ก็ขาดหนักปานนี่ โอ้โห ใหญ่อีหลีสุดจะบรรยาย ไปครับผมหาต่อ มิมออนครับ เจอมิมออนอีกหนึ่งลังครับ กำลังจับ ป้านี่กะ มิมบ่หลายปานใดครับ ห่างๆอย่างมาบักไกลด้วย ฮ่า ฮ้อน ส่องหาน้ำพุ่มแบบนี้ครับ ถ้ามันหนาเขากะ แนมโตมันบินเอา เขาส่องบ่ได้ ไปครับหาต่อ อู้อู้อู้ มิมป้านี่ห่างพี่น้องครับ ว่าท่านเจออีกอยู่ เจอตะลังอ่อน เมื่อกี้ละ ไปคุยกับ คนเลี้ยงวัวมาเมื่อกี้ คนว่ามีคนมาหาแล้วครับอาทิตย์ก่อน หาหกมื้อที่แล้วพอถึงอาทิตย์ เขาเขามาหาแล้วสองคน เขาได้ไปหาหกครั้งมาสั่น มีแต่หังอ่อนๆ คุยกับเพิ่นอยู่พุ่น ก็สรุปก็คือ ได้แค่นี้แหละพี่น้องสัมพอ มีแต่หังอยู่แบบ ยากๆเลย อยู่แบบเหลียวบ่เห็นน่ะ เพราะว่าเขาหาบ่เห็นครับ มูลงๆบ่มีเลยครับป่านี่ เขาเอาไปแล้วครับ แต่ก็คุ้มค่าอยู่ สองหัง ถือว่าคุ้มเลยนะครับหังที่สองนี่อู้ใหญ่ครับ เขาเอาไปหาหกครั้งมาสาไปครับ เขาก็ไปหาอยู่ป่าอื่น เขาก็หาคือกัน ผมสังเกตเห็นห้อยตัด ห้อยตัดผมเล็บแมวอยู่หม่องเดียว ห้างเดียว ต้นไม้แห้งแล้วล่ะน่าสิประมาณอาทิตย์หนึ่งละ แม่นเขามาหาอีหลีแหละครับ ไป สรุปผลงานกันดีกว่า ป้านี่ ไปป้าไหม มือต่อไป หามือละปลาพอครับ น้องจังสี่เขาก็ที่ย่างหาแล้วล่ะพี่น้อง ปีที่แล้วเอาอยู่ภูมินี่สองหั่ง หน้านี่แหละ นี่ในภูมินี่หกหกเลยเพิ่น โอ้ยางอ้อม บักไก่เลย บ่เจอพ่อหั่ง <laughs> มาที่หลังเขาอย่างที่แล้วครับผม มูอยู่ง่ายๆเขาก็เห็นเบิดล่ะ เจ้าของเห็นแต่มูหายากๆ ไป กลับบ้านกัน สองลังพอครับคุ้มแล้ว หัวน้ำแจ่มๆกับหางแหลก ใส่ไต่บ่อรถ มึงห้างนี่ที่ละพี่น้อง อืม เป็นตะกร้ารถอาญาบัว ครั้งที่สอง จัง บอกเลยว่าจัง จังครับ คุ้มค่าเหรอพี่น้องครับกิโลกว่าๆได้อยู่ มาที่เรียดน้ำได้อยู่ เกือบกลมแล้วไป ผมคิดว่า เกสรแทบสิบ่มีเลยครับหังใหญ่ๆนี่ บ่คือหมองที่เฮาได้ไปหลายๆ หังใหญ่ๆได้ต่อกันสองมือแล้ว หังก่อนหน้านี้ได้แบนเดียวครับวางใหญ่ๆ เกสรมาหลาย บักหนึ่งจุดสี่กิโลนั่น คลิป สองสามมือที่แล้ว ได้เกือบกลมครับเลยแบนครั้งนี้ผมว่าน่าสิเลยแบนละ ห้างใหญ่ๆล้างขอนะครับมีคนอยากกิน เพิ่นสั่งครับ เอาไปขาย ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาติดตามเลยกะเขามาให้กำลังใจครับพี่น้อง ป้านี่มาประทันเขา สรุปได้สองห้างเจอห้างอ่อนอีกห้างหนึ่ง น่าจะเป็นห้างที่เขาตีแล้วมันมาก่อใหม่ เดี๋ยว ลุยใหม่ครับคลิปต่อไป ไป เจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ